มาลองรีเซ็ตค่าของแอป True Push to Talk กันนะครับ สำหรับคนที่ใช้ในส่วนของเครื่อง Gen สาม หรือจะลงในยี่ห้ออื่นๆก็ตามเมื่อการตั้งค่ามันเพี้ยน เพื่อนๆในกลุ่มสวนสาธารณะแนะนำมาลองมาทำตามกันดีกว่าครับผม สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัส ก็ต้องถือว่าผมก็เป็นน้องใหม่มาใช้กันเครื่องนี้ได้มาไม่นานเนาะแล้วก็อาจจะเนื่องด้วยตัวแอปมันมีการตั้งค่าหลากหลายอย่าง บางทีเราก็อาจจะไปโดนในบางเมนูที่ไม่คาดคิด และคาดไม่ถึง ซึ่ง ก็มีเพื่อนๆแนะนำทั้งสหายหลายๆท่านนะครับ รวมทั้ง คุณเอราวัณแล้วก็ท่านอื่นๆก็แนะนำกันมา และบอกว่าเออมันมีหลายๆวิธี แต่วันนี้ก็ลองนำวิธีหนึ่งมาใช้งานกันดูนะครับ หมอคอมเองก็เรียนรู้ไปกับท่าน ท่านแนะนำมา ผมก็รับความรู้แล้วก็ได้ความรู้ก็นำมาแบ่งปันต่อกันไป เครื่องผมพบอาการว่าใช้ True Push to Talk Gen สาม นะ คุณจะลง True Push to Talk ในเครื่องย่ออื่นๆ ก็ลองทำตามได้ แต่ก่อนที่จะไปทำกัน แนะนำว่า เราจำเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้ได้ใช่ไหม หนึ่งและ สอง คือรหัสผ่าน อ่า ก็คือ username และ password ของ True Push to Talk Gen สาม อ่า ใครสมัครไว้จำให้ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละ แต่รหัสผ่านเนี่ย หกตัว แปดตัว แปดตัวเนี่ย คุณ หกตัวหรือ แปดตัวคุณจำได้หรือเปล่า ของผมเนี่ย กี่ตัวเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองทำกันดูนะครับ เครื่องผมมีอาการว่า เอ๊ะ อาจจะไปกด listen ทุกห้องไว้ อ่า ก็เออลำบากนิดนึงเลย หรือไปตั้งค่าสั่นไม่สั่นนู่นนี่นั่นอะไรไว้หลายอย่างอ่ะ เออ แล้วค่ามันเพี้ยน เหตุเกิดกับรายการหมอคอม Push to Talk แล้วสมาชิกบอกว่า เอ๊ะ หมอคอมได้ยินคนเดียวแหละ ทางเราไม่ได้ยิน อ่ะ อ่ะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวลองดู
กำลังใช้ระบบแปลงข้อล็อกหน้าจอปลดล็อกอุปกรณ์แล้วสิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาที
อ่า อ่ะผมก็ปลดล็อกอุปกรณ์นะครับ เริ่มแรกอย่างที่บอกนะครับคุณต้องจำ username และ
หน้าจอ จากจอ
password ของ True Push Talk True Push to Talk ให้ได้ด้วย เพราะต้องลงชื่อเข้าใช้ใหม่นะครับ อ่า แต่ห้องไม่หาย ห้องไม่หายนะครับ อ่า เพราะเราจะไป เอ่อ ลบในส่วนของ Data ข้อมูลทั้งหมดนะครับผม อ่า ก็คือเหมือนเป็นการรีเซ็ต อ่า ข้อมูลนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ผมลองเทคนิคนี้นะ ใช่ไหม ถ้าไม่ ถ้ามีวิธีการอื่นเพิ่มเติมแนะนำผมเพิ่มได้นะ ผมปลดล็อกเข้ามาแล้ว ผมก็ปัดซ้าย
การค้นหาด้วยกล้อง
อ่า
True Push to Talk
อ่า เนี่ยครับ ปัดขวาหา
YouTube True Push to Talk
True Push to Talk ที่อยู่บนหน้าจอ หลักของอ่าเครื่องให้เจอ หรือถ้าใครไม่เจอนะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น Android หลาย ๆ ยี่ห้อก็จะใช้ สอง นิ้วปัดจากล่างขึ้นบน สอง นิ้วปัดขึ้น
รายชื่อแอปค้นหาแอปช่องแก้ไข
อ่า แล้วเราก็ปัดขวาไปเรื่อย ๆ หา True Push to Talk ให้เจอเนี่ยครับ
ประวัติการโทรโครม
เนี่ยครับ Chrome
คลัก
อ่า อันเนี้ยถ้าเป็นในเครื่องนี้อาจจะต้องใช้ สอง นิ้วปัดขึ้นอีกทีหนึ่งปุ๊บเปลี่ยนหน้าแล้วลองปัดขวาสำรวจ
แสดงประวัติการโครม Facebook
อ่า Facebook
ไฟล์
ไฟล์อ่ายังหาไม่เจอนะ
Gmail Google Google Line มามี Messages Messenger Fatas Play Music Play Store True ไอ
อ่า
ดี True ไอ ดี ที วี True Money True Push to Talk
อ่า อย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าคุณจะเจอ True Push to Talk ในหน้าจอหลัก หรือ True Push to Talk ในหน้าจอรายการแอป ลองหาทั้งคู่นะ เพราะบางบางยี่ห้อในหน้าจอหลักก็ไม่สามารถ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองครั้งไว้ได้ ต้องมาในหน้าจอแอปนะครับอ่าหรือเข้าไปที่การตั้งค่า เข้าไปที่ตัวในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็เข้าไปหา True Push to Talk โดยตรงเลยก็ได้ เท่ากับมี สาม วิธี แต่ผมสาธิต สอง เนาะ แล้วก็ถ้าถ้าคุณอยู่ที่หน้าไอคอนที่หน้าจอ Home หรือ
True Money True Push to Talk
ไอคอน True Push to Talk ที่อยู่ในรายชื่อแอปรวมแอปทั้งหมดเนี่ยนะครับ ให้ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งครั้งที่ สอง ค้างไว้ เราจะเปิด pop-up เมนู pop-up ขึ้นมานะครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งครั้งที่ สอง ค้างไว้ ตึกตึกอ่า
ทางลัด
อ่าเขาจะมีทางลัดขึ้นมานะครับ อันนี้ผมสาธิตกับเครื่อง True Push to Talk Gen สาม เนาะเราก็ปัดขวามาอ่าขวาหรือซ้ายอ้าว
ข้อมูลแอบไม่อยู่ในตารางปิด
อ่านี่ครับ ก็ปัดซ้ายหรือขวาหาคำว่าข้อมูลแอปอย่างเงี้ยอ่า
ข้อมูลแอบ
เนี่ยข้อมูลแอปเนี่ย
ข้อมูลแอบ
มันก็ขึ้นมาตัวเดียวหรอมั้งเนี่ยอ่าตัวเดียวเนี่ยปัดซ้ายปัดขวามันก็วน
ข้อมูลแอบ
มาที่มีเสียงดังแกรกก็คือสุดแล้วกับปัดซ้ายหรือปัดขวามันก็วนอยู่ที่คำว่าข้อมูลแอปนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในหน้าจอ Home หรือในหน้าจอรวมแอปก็เจอเหมือนกันสำหรับ True Push to Talk Gen สาม กับในส่วนของ Launcher ตัวนี้ก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
รายชื่อแอปข้อมูลแอปนำทางขึ้นปุ่ม
ใครใช้ Samsung ก็ อยู่อยู่ที่หน้าจอ Home หรือหน้าจอรวมแอปก็ได้ ก็เจอ True Push to Talk แล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งที่ สอง ค้างไว้ แล้วปัดไปที่คำว่าข้อมูลแอปนะครับ แล้วก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่ข้อมูลแอป หรือถ้าใครไม่เจอทั้งสองสองที่เลยเนี่ย ลองเข้าไปที่การตั้งค่าของตัวเครื่องของคุณอ่าคุณแล้วก็ไปหาเมนูเกี่ยวที่เกี่ยวกับการจัดการแอปพลิเคชัน เพราะแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็หาแอป True Push to Talk ให้เจอพอเจอเจอ True Push to Talk ในการตั้งค่าแล้วก็กดเข้ามาก็จะมาหน้าเดียวกันนี่แหละครับ แล้วหลังจากนั้นก็ลองสำรวจกันดูแต่ละยี่ห้ออาจจะเหมือนและคล้ายคลึงกันนะครับ
ข้อมูลแอบ
ผมเอา base อยู่ที่ True Push to Talk Gen สาม เนาะผมก็ปัดขวามาที่
การตั้งค่าการค้นหา
อ่าขวามาอีก
True Push to Talk ติดตั้งแล้ว
เนี่ย
หนึ่งจากเจ็ด
เนี่ย True Push to Talk ติดตั้งแล้วอ่า
อยู่ในรายการหนึ่งรายการ ให้ใช้งานปุ่มสองจาก
ปัดขวามาเรื่อยๆอ่าขวามาเรื่อยๆ
บังคับให้หยุดปุ่ม การแจ้งเตือนปกติสาม
ขวามาอีก
การอนุญาตกล้องถ่ายรูป
ขวามาอีก
ที่จะเก็บข้อมูลใช้ไป ห้าจุดสี่เจ็ดเมกะไบต์ในที่จะเก็บข้อมูลภายในห้า
อ่าเรามาที่ นี่
การอนุ
เนี่ยแหละ
ที่จะเก็บข้อมูลใช้ไปห้าจุดสี่เจ็ดเมกะไบต์ในที่จะเก็บข้อมูลภายในห้าจากเจ็ด
ที่จัดเก็บข้อมูลที่จัดเก็บข้อมูลตรงเนี้ย หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
ที่จัดเก็บข้อมูลนำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
อ่า นำทางขึ้นแล้วเราปัดขวามา
ที่จัดเก็บข้อมูล
ขวามา
การตั้งค่าการค้นหา
อ่าขวามาอีก
True Push to Talk หนึ่งศูนย์ห้า
อ่า True Push to Talk
ล้างข้อมูล ปุ่มสองจากสิบ
อ่ามันก็จะมีล้างข้อมูล
ข้อมูล เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดสองกิโล
อ่านะครับ
แคช หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
อ่าแล้วก็ cache
ทั้งหมด ห้าจุด
อ่า
แคช หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
เราปัดมาหาคำว่า
ข้อมูลเจ็ด แอป ห้าจุด
เดี๋ยวนะครับ
ข้อมูลเจ็ดสิบ แคช หนึ่งร้อยสาม
อ่า
ทั้งหมด ห้าจุดสี่เจ็ดกิกะไบต์เจ็ดจากสิบ
เนี่ยบางทีมันจะเลื่อนไปเลื่อนมาเนาะ เราต้องปัด
แคช หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโลไบต์หกจากสิบ
ซ้ายหรือปัดขวา เมื่อกี้พอผมปัดขวามันเลยเราก็ต้องปัดซ้ายย้อนกลับมาเพราะบางทีมันโดด
ข้อมูลเจ็ดสิบ แอป ห้าจุดสอง
อ่า
พื้นที่ที่ใช้ปรับ ล้างแคช ปุ่มสองจากสิบ
อ่า เรามาหาคำว่าล้างล้าง cache ไม่ต้องครับเพราะล้าง cache ก็คือขยะทั่วไปธรรมดามันจะไม่เป็นผลต่อการตั้งค่าที่เพี้ยนนะครับอ่า
ล้างข้อมูล ปุ่ม
เราต้องปัดมาหาคำว่าล้างข้อมูลแต่ ข้อมูลการตั้งค่าทั้งหมดก็เออเออก็ก็ก็จะถูก เอ่อการตั้งค่าเพี้ยนๆทั้งหลายจะหายไปด้วยรวมถึงการลงชื่อเข้าใช้ด้วยนะดังนั้นเราต้องไปลงชื่อเข้าใช้ใหม่ต้องจำหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็รหัสผ่านไว้ยกเว้นใครที่ เคยเข้าแล้วและตั้งค่าให้ Google บันทึกไว้ใครเข้าแล้วและตั้งค่า Google ให้บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ไว้เขาก็จะจำรหัสผ่านอันนั้นก็ง่ายเลยเราไม่ต้องใส่อะไรเลยเพราะว่าเขาจะไปอิงกับในส่วนของ Google บันทึกรหัสผ่านไว้ให้อ่าผมก็จะปัดมาที่คำว่า
True Push ล้างข้อมูลปุ่มสองจากสิบ
ล้างข้อมูล อ่าพอเจอคำว่าล้างข้อมูลแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
ลบข้อมูลแอปหรือไม่ ข้อมูลทั้งหมดของแอปนี้จะถูกลบอย่างถาวร
อ่า เนี่ยแหละครับ
ไม่รวมถึงไฟล์ทั้งหมด การตั้งค่า บัญชี ฐานข้อมูล ประหยัดน้อยหลอกประหยัดน้อย ไม่อยู่ในรายการ
เนี่ยเขาจะบอกทั้งบัญชีการตั้งค่าข้อมูลขยงขยะก็จะถูกลบออกหมดเลย นะเราก็ปัดขวามาที่
ยกเลิก ปุ่ม
ขวาอีก
ตกลง
ตกลงครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตกลง
True Push to Talk หนึ่ง
อ่า
ศูนย์ห้าจุลภาคนักคำนวณ
ตอนนี้ถ้าเราปัดขวามา
ล้างแคช ปุ่ม ปิด
อ่า
ล้างข้อมูล ปุ่ม ปิดอยู่
ล้างข้อมูลปุ่มก็จะถูกปิดอยู่ทันทีนะครับจะถูกปิดอยู่ทันทีซึ่งตอนนี้ของผมเองอ่ะ โฮมออกมาก่อน
Quick Step รายชื่อแอปไม่อยู่ในรายการ
กลับมาหน้า Quick Step นะครับแล้วผมก็
โทรศัพท์
อ่า
รายชื่อแอปโทรศัพท์
โทรศัพท์
รายชื่อติดต่อการตั้งค่า
อ่า ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยเนี่ยหา True Push to Talk ไม่เจอ
รายโทร ระ Play Store Gmail YouTube True Push to Talk
True Push to Talk หรือจริงๆเรากดที่ปุ่มด้านข้างซ้ายมือปุ่ม พี ที ที ปุ่มปุ่มกดวอครับกดทีหนึ่งปั๊บก็ได้หรือจะหาแอป True Push to Talk แล้วหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งเข้าไปก็ได้เพราะเราต้องลงชื่อเขาใช้ใหม่แต่ห้องไม่หายนะครับห้องก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะกดปั๊บ
หน้าจอหลักหนึ่งจากสองชื่อผู้ใช้
อ่ะ
True Push to Talk ชื่อผู้ใช้ ช่องแก้ไขมีคำแนะนำ
อ่ะ ชื่อผู้ใช้เนี่ยเราต้องใส่เองเนี่ยครับ
True Push to Talk
เนี่ย
ชื่อผู้ใช้ ช่องแก้ไขไม่อยู่ในรายการหน้าต่าง True Push to Talk
ชื่อผู้ใช้ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมอ่าเดี๋ยวหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
มีคำแนะนำชื่อผู้ใช้
อ่า มีคำแนะนำ ด้วย
True Push to Talk
อ่า
Showing in Clip รหัสผ่านรหัสผ่าน
เนี่ย
ไอโชว์ที่ไม่ได้เลือกไว้
ตรงนี้พอเราหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ชื่อผู้ใช้แล้ว คีย์บอร์ดขึ้นมาแต่เรารู้สึกว่าเราต้องไปแตะที่
Shift Symbol Keyboard
Simple Simple Keyboard นะครับซ้ายมือล่างสุดทีหนึ่งก่อนเคาะไป
Showing Symbol Keyboard More Features
แล้ว ก็จะมี คีย์บอร์ดตัวเลขขึ้นมาข้างบนเป็นแถวตั้งแต่หนึ่งถึงศูนย์ไล่จากซ้ายมาขวานะครับแต่อยู่แถวบนๆเนี่ย
แอดหนึ่งโมฟีโมสักซิฟเซตศูนย์
เนี่ย ศูนย์เนี่ยครับศูนย์
ศูนย์ แสดงรายการที่หนึ่งจากหนึ่ง
ใครสมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์อะไรก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยเมื่อเราใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับผมก็ด้านล่างคีย์บอร์ดก็จะมีปุ่ม
มหัพภาคจุลภาคนัด delete เน็ต
อ่า เดี๋ยวนะครับ หน้า next นะครับเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งไปหรือจะแตะที่ตรงกลางหน้าจอหาช่องรหัสผ่านแล้วหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งก็ได้เดี๋ยวผม next ปุ๊บ
ระมีคำแนะนำ
อ่าพอเรากด next มานะครับก็จะอยู่ที่ ช่องแก้ไขของรหัสผ่านทันทีคีย์บอร์ดก็ขึ้นมาก็ใส่รหัสผ่านที่ท่านต้องจำให้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมก็ใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ
กำลังแก้ไขรหัสผ่านสาม สัญลักษณ์หัวข้อสามสัญลักษณ์
ผมพิมพ์รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับผมก็กดที่ปุ่มด้านล่างขวามือสุดที่ชื่อว่าดันเลยนะครับ
ดัน
อ่านี่ครับก็เคาะไปปุ๊บ
ไม่ได้เลือกไว้จำรหัสผ่านช่องทำเครื่องหมายซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
เขาก็ จะมาโฟกัสที่เนี่ย
ไอชัว
อ่า
ไม่ได้เลือกไว้จำรหัสผ่านช่องทำเครื่องหมาย
ไม่ได้เลือกไว้ ผมแนะนำว่าให้จำนะครับโดยหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เลือกที่จำรหัสผ่าน
เลือกไว้
อ่า
คำแนะนำสำหรับการป้อนอัตโนมัติสองรายการ
แล้วก็ปัดขวามา ปัดขวามาครับ
เข้าสู่ระบบปุ่ม
จะมีปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับปึ๊บปึ๊บ
True Push to Talk กำลังทำงานแตะเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือหยุดแอปอนุญาตให้
อ่า อันนี้คือรหัสผ่านถูกนะครับ
True Push to Talk เข้าถึงรูปภาพสื่อและไฟล์ในอุปกรณ์ไหมบันทึกรหัสผ่านไปยัง
ถ้า
Google ใช่ไหม
อ่า อ่าบันทึกรหัสผ่านไปยัง Google ใช่ไหมอันเนี้ยผมขออนุญาตรอบนี้ผมบันทึกไปแล้วเนาะ
ชื่อผู้ใช้ศูนย์
อ่าเดี๋ยว
ยังไม่ใช้งานขณะนี้ปุ่ม
อ่ายังไม่ใช้งานขนาดนี้ไปก่อนนะครับอันนี้ผมจำได้อ่า
อนุญาตให้ True Push to Talk เข้าถึงรูปภาพสื่อและไฟล์ในอุปกรณ์หน้าต่างอนุญาตให้ True Push to Talk เข้าถึงรูปภาพ
คือเมื่อเราเข้า เข้าใช้งานได้ นะครับอ่าถ้าอยากจะบันทึกก็เลือกบันทึกแล้วต้องทำตามขั้นตอนเขานิดนึงแต่ว่าถ้ายังไม่อยากบันทึกลงใน
และในอุปกรณ์ไหม
Google เพราะว่าเราคิดว่าเราจำเบอร์โทรศัพท์กับรหัสผ่านได้ก็อ่า ไม่ต้องนะครับผมแล้วแต่เลยอันนี้ ถ้ารหัสผ่านถูกต้องเขาจะเข้ามาสู่หน้าให้เรากดอนุญาตเข้าถึงต่างๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็แนะนำว่า
หนึ่งจากสามรายการอนุญาตให้
อ่านี่ครับ
True Push to Talk เข้าถึงรูปภาพ
เข้าถึงรูปภาพสื่อไหมเราก็ปัดขวาไปที่
ในอุปกรณ์ไหม หนึ่งจากสามปฏิเสธอนุญาตปุ่ม
อนุญาตนะครับอนุญาตหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งอนุญาต
อนุญาตให้ True Push to Talk ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอไหมสองจากสามรายการ
อันนี้เผื่อในรูปการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็อนุญาตไว้ก่อนก็ด
ปฏิเสธ
ี
อนุญาตปุ่ม
ก็กดขวาปัดขวามาที่คำว่าอนุญาตแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
อนุญาตให้ True Push to Talk บันทึกเสียงไหมสามจากสามรายการ
อ่าอนุญาต True Push to Talk ให้บันทึกเสียงไหมอันนี้ต้องต้องอนุญาต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยป
ปฏิเสธปุ่ม
ัดขวามาที่
อนุญาตปุ่ม
อนุญาตนะครับเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
True Push to Talk I leave ปุ่ม
อ่า ตอนนี้ก็เข้าสู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมขอลองกดเปลี่ยนช่องดูนะครับว่ายังทำได้ปกติไหมกดที่ปุ่มซ้ายมือบนสุดนะครับผมอ่าช่องยังอยู่ไหม
สี่ blind
อ่าอันนี้ห้องโฟบายของผมเองเอาไว้เอาไว้ทดลองเสียงกดอีกทีก็จะเป็น
แสดงรายการที่หนึ่งสามจากสาม สวนสาธารณะเพื่อการเรียนรู้แสดงรายการที่
ได้รับการ
อ่า
หนึ่งสี่
ดูแล
blind
โอเคก็ต้องขออนุญาตนะครับเมื่อกี้น่าจะเป็นเสียงของ
แสดงรายการที่หนึ่งสามจากสาม
อ่าทางสมาชิกของเราไม่แน่ใจเป็นท่านเอราวัณไหมที่ก็เป็นท่านที่แนะนำวิธีการในส่วนของการรีเซ็ต ว่าลองลองไปรีเซ็ตดูผมก็คาดกันว่าเออก็น่าจะเข้ามาประมาณนี้แต่ว่าอาจจะมีวิธีการรีเซ็ตหลากหลายวิธีแต่นี่ก็จะเป็นการเคลียร์หลายๆอย่างทั้งเรื่องของขยะทั้งเรื่องของการตั้งค่าที่อาจจะมีปัญหาอื่นๆใดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของขยะเนี่ยก็จะทำให้เครื่อง True Push to Talk ของคุณ เขาเรียกเบาลงแล้วก็เครื่องของ ในส่วนของ Android ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อยี่ห้อไหนก็ตามยี่ห้อเลยยี่ห้อไหนก็ตามก็เอาขยะออกไปได้ส่วนหนึ่งจากแอป True Push to Talk ซึ่งเขาเก็บในส่วนของ ตัว รายละเอียดต่างๆที่เราใช้งานกันประจำวันเนี่ยเก็บไว้ในล็อกเก็บไว้ในนู่นนี่นั่นก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งดังนั้นนี่ก็เป็นวิธีการที่ ผมเองได้รับความรู้อ่าต้องบอกว่าหมอคอมไม่ใช่เป็นฝ่ายให้ความรู้อย่างเดียวนะ
ปิดหน้าจอ สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาที
อ่ายังเป็น ฝ่ายรับความรู้ด้วยคือผมเองถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับในหลายๆครั้งที่ผมทำสื่อการเรียนรู้เนี่ยบางทีในหลายๆสื่อก็จะมีการขอบคุณคนนั้นคนนี้คนนู้นนะครับผมอ่านี่ก็ต้องขอขอบคุณชาวสวนสาธารณะด้วยที่แบ่งปันความรู้มาเพราะเหตุเกิดจากการที่ผมจัดจัดรายการในวันอังคารเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองที่สวนสาธารณะแห่งเพื่อการเรียนรู้เนี่ยครับผมที่
ปิดหน้าจอ
True Push to Talk นะครับแล้วก็เอ๊ะมีเสียงจากห้องอื่นมาตอนนี้ก็คาดเดากันว่าคุณเป็นอย่างนี้เราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ค่ามันเพี้ยนจากเราไปกด listen หรือฟังจากทุกห้องหรือมีคนตัดคีย์เราจริงๆหรือยังไงคือบางครั้งไปหาสาเหตุอ่า ทางเพื่อนๆเรา มีคุณเอราวัณแล้วก็เพื่อนๆเราคุณเจ้าสัวคุณหลายๆคนและพี่พี่ๆแอดมินหลายๆคนแล้วก็มีเพื่อนๆเราแนะนำมาให้กด leave ก็มีอ่าแต่ว่าการที่คืนค่ากลับไปเป็นค่ามาตรฐานเลยอืมมันตอบโจทย์ซึ่งห้องไม่หายแล้วก็เคลียร์ขยะออกด้วยมันก็จะดีแต่ข้อแนะนำคือต้องจำ เอ่อเบอร์โทรศัพท์และรหัสผ่านให้ได้นะครับส่วนถ้าจำไม่ได้อาจจะต้องรีเซ็ตส่วนวิธีการรีเซ็ตนั้นเดี๋ยวต้องสอบถามเพื่อนๆว่าเอ๊ะอยากให้สอนวิธีการรีเซ็ตรหัสผ่านไหมเพราะว่าหลายคนบอกว่าอาจจะทำบ่อยจนชินแล้วก็มีเพราะบางคนก็อาจจะเปลี่ยนเครื่องใหม่หรือเครื่องมีปัญหา เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะรู้แล้วต้องขออภัยที่นำมะพร้าวห้าวมาขายสวนด้วยแต่ใครที่ยังไม่รู้ก็จะเป็นประโยชน์กันต่อไป การเดินทางคือการเรียนรู้ผมเองเดินทางมาตลอดความรู้ที่ผมไม่รู้มีอีกเยอะเลย ต้องขอขอบคุณที่ได้รู้จักกับทุกคนและทำให้ผมได้เรียนรู้เพิ่มเติม อย่างที่บอกครับเมื่อผมรู้ ผมนำความรู้ที่มีมาแบ่งปันแต่ว่าถ้ามีความรู้ที่ขั้นกว่าสามารถมาแลกเปลี่ยนและแบ่งปันกันได้นะครับหมอคอมสิทธิโชคคนนี้พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับคุณ และเมื่อได้ได้รู้ได้ รู้จักสิ่งใหม่ๆที่อาจจะเก่าสำหรับบางคนแต่ใหม่สำหรับผมผมก็จะนำความรู้นั้นมาแบ่งปันกับเพื่อนที่อาจจะยังไม่รู้เหมือนกับผมก็ได้ขอบคุณชาวสวนสาธารณะที่มาแบ่งปันแล้วผมก็มาแบ่งปันกับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้เหมือนกับผมต่อนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูแต่ฟังให้ครบก่อนว่าต้องมีข้อแม้ข้อกำหนดอะไรไหมหรือใครที่มีความรู้ที่ขั้นกว่าเพื่อจะทำให้การ ตั้งค่าอะไรต่างๆง่ายมากขึ้นก็มาแบ่งปันกันได้ครับกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสกับผมสีโชควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม